รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนรายการโดย มิสเตอร์ลิฟ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ TNN ยี่สิบสี่นะครับ รายการรอบรั้วทั่วไทย วันนี้ทิดเป้ตะลุยทั่วไทยมาที่สถานตากอากาศบางปูครับคุณผู้ชมครับ ข้างหลังผมนะครับ ตอนนี้นะครับ นกนางนวลมาแล้วครับผม นักท่องเที่ยวนะครับ ก็มาจากทั่วทุกสารทิศ มาเก็บบรรยากาศนะครับ ถ่ายรูปนะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ พาน้องหมามาเดินเล่นอะไรต่างๆ มากมาย บรรยากาศแบบนี้นะครับ อยู่ที่สถานตากอากาศบางปู ตรงโซนนี้นะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าช่วงเวลานี้ครับพฤศจิกายนนะครับยังมีเรื่องราวของกฐินนะครับ ผมมีโอกาสไปวันช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไปทำบุญทอดกฐินที่วัดป้อมรามันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอ้โห ลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะครับ ผมมากราบไหว้ พระอาจารย์แดงวัดป้อมรามัน นอกจากนี้นะครับก็มาขอพรพ่อปู่ชูชกครับพ่อปู่ชูชกเนี่ยถ้าขึ้นชื่อนะครับ เรื่องของการขอเลขเด็ดต่างๆ มากมาย หรือว่าการขอพรนะครับ ก็ได้สมหวังกับตามไปตามๆกันนะครับนี่แหละครับบรรยากาศช่วงเวลาที่พระอาจารย์แดงได้เจิมหน้าลูกศิษย์ลูกหาต่างๆ มากมาย ก็มีคนเดินทางมาแหละครับ มาจากนู่นนะครับ จากต่างประเทศก็มีนะครับ จากใต้จากเหนือมากันหมดแล้วครับนี่แหละครับบรรยากาศแบบนี้ถ้ามีโอกาสก็ไปกราบไหว้พระครูเกษมจันทวิมลหรือว่าพระอาจารย์แดงแห่งวัดป้อมรามันแล้วก็ไปขอพรพ่อปู่ชูชกด้วยนะครับนี่แหละครับบรรยากาศนะครับไปสัมผัสได้นะครับโอ้โหคนมาตั้งแต่เช้าจนเย็นสองสามทุ่มสามสี่ทุ่มเลยทีเดียวช่วงเวลาแบบนี้แหละครับมากันหมดเลยครับผมนี่แหละครับยังอยู่ในช่วงบุญกฐินนะครับ ผมมีโอกาสไปที่อำเภอท่าตะโกไปตำบลหนองหลวงอำเภอท่าตะโกตำบลหนองหลวงนะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านส่วนใหญ่ครับที่นี่ครับ จะเป็นชาวบ้านที่ทำเกษตรกร ชาวบ้านที่นี่ทำเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ปลูกข้าวครับผมปลูกข้าวนะครับ เป็นหลายๆร้อยไร่เลยหมู่หมู่บ้านที่นี่นะครับ โอ้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ที่สำคัญครับปลูกแตงโมขาย ถ้าแตงโมหนองหลวงไม่ธรรมดานะครับ ย้ำนะครับว่าแตงโมหนองหลวงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์โอ้โหเยอะมากๆนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ผมมีโอกาสไป ทอดกฐินที่วัดแห่งนี้ด้วยครับผม ไปที่วัดแห่งนี้ก็คือวัดหนองหลวงครับผมวัดหนองหลวงนี่มีความเป็นมาคือ วัดที่หลวงพ่อเดิมครับหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพท่านไปจำพรรษาอยู่ท่านนะครับสิบสองปีสิบสองปีนะครับเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ท่านไปขุดบ่อไปขุดหนองหนองหลวงใหญ่มากแล้วก็สร้างวัดสร้างโบสถ์อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ประชาชนผู้เริ่มสายศรัทธาในพุทธศาสนาก็เดินทางไปทอดกฐินที่วัดหนองหลวงโอ้โหนะครับตั้งแต่เซิงตั้งแต่ แบบเซิงเข้ามาแล้วครับทั้งบรรดามีตลกต่างๆมากมายกำนันเลยนะครับกำนันที่นำทีมด้วยกำนัน บัญชาพุกนวลเป็นตำนานตัวอย่างกำกำนันแบบทองโดยทีเดียวนะครับเป็นกำนันกำนันท้องถิ่นที่ทำอาชีพแบบพอเพียงนะครับทำโรงสีแล้วก็ทำเกษตรกรรมต่างๆมากมายอาชีพแบบพอเพียงบ้านๆแบบนี้แหละครับกำนันแล้วก็นำทีมต่อมาก็เป็นท่านนายกอบตท่านอัญชรีพุกนวลนะครับก็เป็นภรรยาท่านกำนันด้วยนอกจากนี้ก็จะเป็นท่าน รองโก้นะครับโอ้โหบรรยากาศแบบนี้แหละครับพอช่วงเซิร์งอยู่ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับเซิร์งไปเซิร์งมาผมก็สังเกตเห็นเอ๊ะทำไมรองนายกอบตโก้เนี่ยทำไมมีแตงโมอยู่ด้วยครับแตงโมกับเงินแสนที่ไหนได้ครับผมแกบอกว่าแกร่ำรวยเพราะ ทำมาหากินกับแตงโมร่ำรวยนะครับส่งขายตั้งแต่ตลาดสีมุมเมืองตลาดไทยส่งขายตลาดทุกตลาดในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับแต่บอกว่าถ้าเป็นของท่านรองโก้นะครับรับรองว่าไม่ธรรมดาบรรยากาศชื่นมื่นนะครับทุกคนแห่รอบโบสถ์นะครับแม่มันจริงๆแล้วก็ไปเก็บบรรยากาศบนศาลาโอ้โหศาลาก็เป็นศาลาเก่าตั้งแต่หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมเนี่ยครับสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ นะครับศาลาแห่งนี้ก็ทรุดโทรมนะครับก็รอจากใจผู้มีศรัทธาที่จะไป สร้างใหม่อยู่นะครับนี่นะครับก็กำนันบัญชาพุกนวลก็เลยนำทีมพาชาวบ้านหา จตุปัจจัยนะครับเพื่อจะสร้างศาลาการเรียนหลังใหม่นะครับโดยการปูพื้นนะครับปูพื้นที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับบรรยากาศที่นั่งกับกำนันนะครับนั่งกินข้าวนั่งอะไรกันอยู่นะครับนี่คือเป็นไม้แบบบ้านๆนะครับที่ยังมีหลงเหลือณเวลานี้ในพื้นที่ของอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์มีโอกาสก็ไปสัมผัสดูนะครับรับรองว่าไม่ธรรมดาแน่นอนวัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่มีความเป็นมายาวนานนะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือรายการรอบรั้วทั่วไทยในช่อง TNN ยี่สิบสี่ นะครับช่องนี้ก็ช่วงเวลาของผมเนี่ยก็ สิบเก้านาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีช่วง สบายๆแบบนี้อากาศแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนกนางนวลยังบินอยู่เลยนะครับผมช่วงเวลาแบบนี้นะครับมีโอกาสมาสัมผัสได้นะครับนกนางนวลไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับรับรองว่าพาลูกหลานไม่มี ว่าไม่ประทับใจครับดูสิครับ โอ้โหมาเป็นฝูงมาจากไซบีเรียอยากจะพูดนะครับช่วงนี้พักเบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมาใหม่นะครับรับรองว่ายังมีข่าวที่น่าสนใจอีกมากมายครับผม
ลาลาลา ให้ลม ช่วยพัดพาเรื่องราวคราวนั้น ให้เธอจงอย่าลืมฉัน
ถ้าคนเราทุกคนเป็นเหมือนนกเงือกได้ก็คงจะดีสินะ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์จากร้านพรเจริญ ช่างคิด รุ่น ซิก อิน วัน ที่สามารถหยอดได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพด ถั่วเขียว ถั่วเหลือง และทานตะวัน ที่สามารถประหยัดเวลาลดต้นทุนการใช้เมล็ด ช่วยให้บริหารการจัดการได้อย่างดีเยี่ยม นี่ไง พระเอกตัวจริง อย่างนี้สิครับเกษตรกรตัวจริง
เอ ที วี ซุปเปอร์เพียว
เอ ที วี ซุปเปอร์เพียว ซุปเปอร์เพียวต้อง เอ ที วี ครับ
สนับสนุนรายการโดย มิสเตอร์ลิฟ
คุณผู้ชมครับเคยเห็นไหมครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นกากหมูนะครับเขาบอกว่านกนางนวลนะครับบินมาไกลจากไซบีเรีย นะครับเขาบอกว่าหนีหนาวมาเขาบอกว่าเขาต้องการความร้อนในร่างกายนะครับ ก็ที่สถานตากอากาศบางปูก็มีแบบนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ว่านักท่องเที่ยวผู้ที่พิสมัยนกนางนวลเอาอาหารไปนกนางนวลนะครับนี่นะครับเดี๋ยวยกมือขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็บินมานะครับนี่แหละครับถ้ามีโอกาสนะครับมาสัมผัสดูได้นะครับว่านกนางนวลนะครับมากี่มีกี่ตัวนะครับช่วงเวลาพลบค่ำนะครับตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสี่ห้าโมงหกโมงเย็นนะครับนี่นะครับพระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีนะครับถ้ามีโอกาสนะครับขับรถมาไม่ไกลไม่ไกลมาที่สถานตากอากาศบางปูในเส้นทางของบางปูจังหวัด สมุทรปราการนะครับนี่แหละครับเห็นไหมครับนักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับจะถ่ายเซลฟี่จะถ่ายอะไรต่างๆมากมายบอกได้คำเดียวว่าที่นี่ที่เดียวนะครับประทับใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมอ่านข่าวต่อก่อนนะครับนี่แหละครับวิถีชีวิตชาวบ้านที่ ช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาวช่วงหน้าหนาวแบบนี้มาสัมผัสดูนะครับว่าชายทะเลประเทศไทยมีอะไรที่สวยงามอีกเยอะนะครับรอบรั้วทั่วไทยสรรหาจัดให้ครับคุณผู้ชมครับผู้ชมครับผมมีโอกาสไปที่นู่นแหละครับในพื้นที่ของอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางโอ้โหที่นี่เขาบอกว่า เป็นหมู่บ้านที่บอกว่า หวานน้อยหรือว่าไม่กินหวานนะครับ สุขภาพแข็งแรงมาก มีคุณยายท่านหนึ่งชื่อคุณยายพิสมัยอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเป็นหัวหน้าทีมพาชาวบ้านรณรงค์เรื่องไม่กินหวานครับผมทันตแพทย์หญิงโลลนาถาคำฟูนะครับทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษสสจลำปางกล่าวว่าตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมายังชี้ชัดไม่ได้ว่าโรคฟันผุในเด็กมีพัฒนาการดีขึ้นหรือลงเพราะต้องดูปัจจัยจากอื่นควบคู่ด้วยแต่ถ้าเป็นเด็กประถมถือว่าดีอัตราการเกิดฟันผุนะครับลดลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้มีเด็กปลอดฟันผุประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าลดแบบเห็นชัดนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองในการทำความสะอาดช่องปากให้กับลูกหลานซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก ส่วนในวัยผู้ใหญ่นะครับโรคเบาหวานความดันยังคุกคามเป็นลำดับแรกนะครับถ้าเราสังเกตดูขนมที่มีขายในปัจจุบันจะมีขายในยุคของคนวัยสามสิบขึ้นไปไม่มีขายแล้วครับอาหารแบบนี้นะครับซึ่งคนวัยสามสิบตอนนี้ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันกันขนาดที่ว่าไม่ได้กินขนมอย่างเช่นปัจจุบันแสดงว่าเด็กรุ่นนี้ก็จะต้องป่วยเป็นโรคเบาหวานหรือความดันเร็วกว่าสามสิบปีแน่นอนถ้ายังไม่ปรับพฤติกรรมการกินเราต้องสร้างความตระหนักให้พ่อแม่ผู้ปกครองในเรื่องการกินอาหารแบบนี้นะครับ ความพยายามความพยายามในการลดอัตราการป่วยโรคเบาหวานความดันของสสจลำปางอาจไม่ประสบผลสำเร็จได้ถ้าขาดคนคนนี้นะครับนั่นคือแม่ไหมนะครับพิสมัยจันทะอดีตข้าราชการครูวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีอาศัยอยู่ที่ตำบลน้ำล้อมอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางซึ่งเคยเป็นโรคเบาหวานความดันอย่างรุนแรงแล้วลุกขึ้นมาปรับพฤติกรรมของตนเองจนโรคเบาหวานลดลงและชวนคนในชุมชนหันมาออกกำลังกายใส่ใจสุขภาพมากขึ้นถือว่าเป็นต้นแบบของผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันต่ำนะครับ ความดันต่างๆเกิดขึ้นกับแกนะครับแม่ไหมป่วยเป็นโรคเบาหวานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โรคเบาหวานความดันจึงอยู่กับแม่ไหมมานานกว่า สามสิบ ปีเพราะอะไรแม่ไหมบอกว่าตัวเองก็เลยต้องสู้กับโรคเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับดูสิครับแม่ไหมนะครับพากันรณรงค์กับชาวบ้านนะครับ แล้วก็ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยครับช่วยกันอยู่ให้กำลังใจแม่ไหมนะครับก็มีรณรงค์ต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับแม่คุณผู้ชมครับนี่แหละครับวิถีชีวิตชาวบ้านถ้าอยากให้อ่อนหวานหรืออยากไม่มีโรคเบาหวานกับร่างกายต้องติดตามคุณแม่ไหมแบบนี้แหละครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดลำปางนะครับอำเภองาวจังหวัดลำปางอำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับถือว่าในพื้นที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่เหล่านี้เป็นภูเขาชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเขาแล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นชาวบ้านธรรมดาที่ตำบลปงเตาอำเภองาวจังหวัดลำปางมีหมู่บ้านในเขตปกครองจำนวนสิบหมู่บ้านตั้งบ้านเรือนและราษฎรเป็นพื้นที่ราบและชาวไทยภูเขาแล้วครับก็มีหลายชนเผ่าเผ่าเย้าเผ่ามงเผ่าอาคาเผ่าไทยลื้อพื้นที่นี้แหละครับ ลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่มีประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่บนภูเขานะครับที่นี่มีอาชีพทำไม้ตะเกียบผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่เช่นไม้เสียบลูกชิ้นไม้จิ้มผลไม้ไม้จิ้มฟันซึ่งเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับก็ผ่านเครื่องจักรและแรงงานชาวบ้านในพื้นที่ทำการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถนำไปเป็นถ่านอัดแท่งจากข้อไม้ไผ่ทำเป็นเบกลานะครับนำมาเผารวมกันอัดเป็นแท่งนะครับส่งโรงงานไฟฟ้าชีวมวลนะครับซึ่งสามารถ สร้างรายได้และก็มี อาชีพที่แปลกใหม่เกิดขึ้นนะครับนี่แหละครับผู้ชมครับถ้ามีโอกาสนะครับไปสัมผัสดูนะครับว่าไม้ไผ่ต้นไผ่เหล่านี้นะครับโอ้โหกว่าจะได้นะครับ คุณผู้ชมครับขึ้นไปที่จังหวัด พะเยากันบ้างนะครับวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่ครับหนาวแล้วครับผม อำเภอปงนะครับตำบลผาช้างน้อยจังหวัดพะเยาครับ มีการปลูกฟักทองยักษ์สร้างรายได้และเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนได้ชมความงามก็ถือว่าลูกฟักทองที่นี่ขนาดใหญ่มากนะครับ น้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมมีเป็นจำนวนมากนะครับกำลังเจริญเติบโตนะครับอย่างเต็มที่นะครับชาวบ้านบอกว่า ได้มีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็นอกจากนี้มีการซื้อฟักทองกลับบ้านไปด้วยสร้างรายได้นะครับเป็นกอบเป็นกำเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนได้มาที่นี่แล้วครับโอ้โหเข้าไปนะครับฟักทองที่มีขนาดใหญ่ก็สีสันสวยงามเหลืองอลามไปด้วยนะครับ เป็นโครงการของโครงการหลวงปังค่านะครับ เป็นการที่บอกว่ารณรงค์ให้ชาวบ้านมาปลูกนะครับนำมาปลูกไว้ในช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับของทุกปีให้เกษตรกรปลูกพืชที่มีลักษณะพิเศษเป็นความเป็นความต้องการของตลาดนะครับสำหรับการปลูกฟักทองยักษ์ชนิดนี้ก็ปลูกกันทุกปีในช่วงฤดูกาลแบบนี้แหละครับ เป็นไงครับคุณผู้ชม มีความสุขไหมครับบรรยากาศแบบนี้นะครับนกนางนวลยังมีอยู่เยอะมากมายนะครับถ้ามีโอกาสมาสัมผัสดูที่สถานตากอากาศบางปูรับรองว่ามีความสุขครับผมอยากอยู่ที่นี่นานครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเจอกันช่วงนี้พักเบรกก่อนครับ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์จากร้านพรเจริญ ช่างคิด รุ่น ซิกอินวัน ที่สามารถหยอดได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวโพด ถั่วเขียว ถั่วเหลือง และทานตะวัน ที่สามารถประหยัดเวลาลดต้นทุนการใช้เมล็ด ช่วยให้บริหารการจัดการได้อย่างดีเยี่ยม นี่ไง พระเอกตัวจริง อย่างนี้สิครับเกษตรกรตัวจริง
ลาลาลา ให้ลม ช่วยพัดพาเรื่องราวคราวนั้น ให้เธอจงอย่าลืมฉัน
ถ้าคนเราทุกคนเป็นเหมือนนกเงือกได้ก็คงจะดีสินะ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์จากร้านพรเจริญ ช่างคิด รุ่น ซิกอินวัน ที่สามารถหยอดได้หลากหลายรูปแบบ นี่ไง พระเอกตัวจริง อย่างนี้สิครับเกษตรกรตัวจริง
เอ ที วี ซุปเปอร์เพียว
เอ ที วี ซุปเปอร์เพียว
เอ ที วี ซุปเปอร์เพียว ซุปเปอร์เพียวต้อง เอ ที วี ครับ
สนับสนุนรายการโดยเครื่องหยอดข้าว ซิกซ์ อิน วัน
คุณผู้ชมครับมือผมยื่นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการรอบรั้วทั่วไทยครับ รอบรั้วทั่วไทย สิบเก้านาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ TNN ยี่สิบสี่ อย่างนี้นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเจอกันผมกับสมชัยศิวนาควรและทิศเป้พิวัจจาตาวันนี้คุณสมชัยติดภารกิจนะครับผมก็เลยมาคนเดียวมาดูนกนางนวลที่สถานตากอากาศบางปูที่สมุทรปราการแห่งนี้นะครับคุณผู้ชม มือผมยื่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามีโอกาสผมก็รอคอยว่านกนางนวลตัวไหนจะบินมาหาผมนะครับนี่แหละครับเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับผมก็จะโยนให้เขาดูนะครับ <laughs> บรรยากาศเห็นไหมครับ บินไปเห็นไหมเห็นไหมครับมันจะโยนให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับดูไหมฮะ คุณผู้ชมครับดูนะครับ ดูนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> มีความสุขอ่ะ อ้าว <laughs> อ้าว นี่แหละครับบรรยากาศเป็นไงนกนางนวลมาเยอะนะฮะบรรยากาศแบบนี้นะครับ <laughs> สนุกไหมมีโอกาสนะครับรอบรั้วทั่วไทยนะครับ ผมพาไปที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาดูนกนางนวลฝูงนี้ต่อนะครับไปดูทิศเป้ตะลุยทั่วไทยก่อนว่าเป็นอย่างไรเชิญชมครับ นี่คือบรรยากาศที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวร่วมกับหน่วยงานภาคีประกอบไปด้วยสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือสกย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ฝ่ายกิจการพลเรือนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกซึ่งนำทีมโดยพลเอกธนยศพลิ้งทองฟูที่ปรึกษาฝ่ายกิจการพลเรือนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกร่วมมือกับนักวิจัยระดับประเทศได้สนับสนุนงานวิจัยโครงการการพัฒนาเทคโนโลยีการปูบ่อในพื้นที่สูง สำหรับกักเก็บน้ำจากน้ำยางธรรมชาติ เพื่อยกระดับคุณภาพการใช้ชีวิตแบบพอเพียงของชุมชนที่สูงครับในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการถ่ายทอดเทคโนโลยีเคลือบบ่อกักเก็บน้ำด้วยน้ำยางธรรมชาติในพื้นที่สามตำบลได้แก่ตำบลบ้านร้องตำบลปงเตาตำบลนาแกอำเภองาวจังหวัดลำปางเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการเกษตรเพื่อสร้างรายได้และเลี้ยงชีพ รวมทั้งการบริหารกิจการทรัพยากรแบบมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่ทำให้เกิดผลสำฤทธิ์ที่ดีต่อการทำสวนยางพาราในภาคเหนือตอนบนในประเด็นเพื่อให้เกิดการตลาดขายน้ำยางสดการพัฒนาของอุตสาหกรรมน้ำยางเพิ่มเติมจากเดิมที่ทำเป็นยางก้อนถ้วยที่มีมูลค่าต่ำเพียงอย่างเดียว อีกทั้งเป็นทางเลือกเพิ่มช่วยดึงปริมาณผลผลิตยางออกจากตลาดที่มีผลทำให้ราคาซื้อขายในตลาดท้องถิ่นสูงขึ้น เกิดมุมมองใหม่ในการปลูกยางพาราเพื่อใช้น้ำยางในการทำผลิตภัณฑ์ที่ใช้ประโยชน์ทางการเกษตร และการแก้ปัญหาภัยแล้งแบบยั่งยืน โดยการทำบ่อกักเก็บน้ำสามารถแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคและการเพาะปลูกพืชของเกษตรกรในพื้นที่สูงภาคเหนือตอนบน ซึ่งพื้นที่แหล่งน้ำต้นน้ำเหล่านี้แหละครับ มีน้ำแต่ไม่สามารถกักเก็บน้ำไม่ได้ใช้ตลอดปีน้ำไหลลงผ่านลงข้างล่างครับโครงการดังกล่าวนักวิจัยได้ดำเนินการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ชาวบ้านซึ่งราษฎรในพื้นที่ได้ทำการปฏิบัติการปูบ่อกักเก็บน้ำจากน้ำยางธรรมชาติด้วยตนเอง ซึ่งมีความจุ เจ็ดร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรบนพื้นที่ลาดชัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความสูง หนึ่งพันเก้าสิบสอง เมตรจากระดับน้ำทะเลที่บ้านแม่คำล่าตำบลบ้านร้องอำเภองาวจังหวัดลำปาง
ทุกปีในสภาพแวดล้อมอากาศตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะครับและชาวบ้านก็เมื่อก่อนนี้เจ็ดแปดหลังคาเรือนน้ำก็พอกินพอใช้แต่ตอนนี้ประชากรมันเพิ่มขึ้น สภาพอากาศทั่วโลกก็เปลี่ยนไปอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ประชากรเพิ่มในน้ำเลยไม่เพียงพอแล้วชาวบ้านก็รวมตัวกันบอกบอกว่าอยากจะมีบ่อ พักกักเก็บน้ำเราจะทำยังไงบอกว่าเราขุดสระแล้วก็เราจะเก็บน้ำไว้ได้นาน แล้วพอดีทางสกย นะครับ โดยนำทีมโดยท่านพลเอกธนยศ กีทองฟูเนี่ย เข้ามาหมู่บ้านก่อนว่าเออต้องการแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมชาวบ้านต้องการอยู่แล้วชาวบ้านมารวมตัวกับว่าเอาเลยทุกวันนี้ชาวบ้านก็ ทำเกษตรผสมผสานอยู่แล้วแต่ อยากจะทำอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้ปลูกพืชเชิงเชิงเดี่ยวแต่ที่ต้องปลูกเพราะว่าไม่มีน้ำแต่ถ้ามีน้ำสองบ่อนี้นะครับ ชาวบ้านอยากจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตแบบ ปลูกพืชเชิงเดี่ยวอยากเป็นแบบวรรณเกษตรผสมผสานนะครับ
ผู้ชมครับนี่แหละครับมาเจอผู้ใหญ่บ้านนะครับมองวิสัยทัศน์ไกลนะครับอยากได้น้ำก็นี่ครับทางสกวเลยมาช่วยและก็นอกจากนี้นะครับอนาคตคงถนนคงมีแบบสะดวกนะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นแล้วครับแม่มาจากทุกสารทิศทุกคนเข้ามาช่วยแบบไม่หวังผลทุกคนหวังแค่ชาวบ้านในพื้นที่อยู่แบบพึ่งพาตนเอง แม่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับดูสิครับอบอุ่นจริงๆดูสิครับแต่ละมุมแต่ละจุดนะครับมองดูทิวทัศน์สวยงามยิ่งนักแม่บรรยากาศแบบนี้นะครับถ้าชาวบ้านมีน้ำแบบได้เต็มๆนะครับกักเก็บน้ำได้แบบนี้สุดยอดจริงๆนะครับนี่แหละครับถือได้ว่าชาวบ้านแก้ปัญหาการเก็บน้ำไว้ได้อย่างยั่งยืนที่ไม่ธรรมดาเลยครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็มีด้วยครับ ผู้ชมครับ <laughs> นกนางนวลเยอะมาก เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการรอบรั้วทั่วไทยครับ สิบเก้านาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเวลาดีแบบนี้นะครับถ้าให้ติชมยังไงรายการยังไงก็บอกกันได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สี่ แปด สาม เก้า สอง นะครับแล้วก็ทิศเป้ก็จะนำเสนอข่าวสารดีๆให้คุณผู้ชมนะครับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ที่ TNN ยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ทิศเป้ขออนุญาตลากับภาพสวยๆนะครับกับภาพนกนางนวลเหล่านี้แหละครับสำหรับวันนี้ทิศเป้ขออนุญาตลาก่อนสวัสดีครับ